สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าสายๆค่ะ <laughs> ไข่เจียวค่ะ เหลืองสวยงาม อืม ใส่กระเทียมเป็นเม็ดๆ มีขมิ้นด้วย <laughs> ทำให้สวยงาม ชอบกินขมิ้น กระเทียมเอามาทำให้สุกเป็นเม็ดๆเนี่ยเขาจะหวานดีค่ะ เมื่อวานก็กินกับปลาเค็มอินทรีย์ อืม ดีแล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เมื่อวานไม่ได้ล้างจานล้างอะไร ปึ๊บสวยงามค่ะ <laughs> สวยงามมาก หอม หอมพริก หอมกระเทียม หอมขมิ้น <laughs> อึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะ ว้าจะกินกับข้าวสวยแต่เอาน้ำร้อนใส่ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ปลาเค็มเหลือตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ยังไม่ได้หวีผมเลย <laughs> สวัสดีค่ะ